ครับผม วันนี้ก็มาดูสมุนไพรที่ผมใช้ครับ ใช้สู้กับ โรคระบาดวิกฤตตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โดยวิธีการที่ผมเลือกนะครับ ก็มีอย่างนี้นะครับ เอามา ลงเลยนะครับ แล้วก็หายใจเข้า นะครับ แล้วก็ให้มันเข้าหน้าอย่างนี้นะครับ อยู่อย่างเงี้ยครับ เอาอย่างนี้มันทั้งวัน เอามันทั้งวันแล้วครับ นะครับ <laughs> นะครับ ก็ฝากถึงคนที่ กำลังเสี่ยงหรือว่าเผชิญอยู่นะครับ ก็ ดูแลตัวเองครับ แล้วก็รับผิดชอบตัวเองให้ได้นะครับ อย่าอย่าไปเป็นพาหะ เอาไปติดให้คนอื่นนะครับ สู้ๆครับ ประเทศไทยจะรอดไปด้วยกันครับ